อันนี้คืองบประหยัด
เอาผู้ใดงบบ่หลาย
เออ งบบ่หลาย ราคาเกษตรกร
อีกตัวหนึ่งของฮ้อยช้างเนาะครับเนาะ
ครับ
แม่สีมุมๆ นี่ แม่สาว
แม่สาวนี่
สูงกับประมาณ 120 เปิดเท่าไหร่ฮ้อยตัวนี้
เปิด 5,700 ได้ กูบ่ได้เปิดหลาย 15,700
15,700
ครับผม
ต่อรองได้เนาะ
เออ
เอา
อันนี้เปิดเบียดๆ โลดนี่
สุดยอดเลยครับ
คันไปส่งไกลก็บวกราคา ค่าน้ำมันขึ้น งัวบ่แพง แพงค่าน้ำมันได้
ใกล้ไกลก็คุยกันเบิ่งเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ว่าไปส่งใกล้ส่งไกลส่ำใด เพราะว่าราคามันก็ถือว่าใกล้เคียงกับต้นทุนแล้ว
ราคางัวบ่แพง
ครับ
แต่มันสิหนักนำค่าน้ำมัน
ครับ ถ้าให้ไปส่งเนาะครับเนาะเอาอีกจักบาทนะครับ
ครับ
เบอร์โทร
095
095
656
656
4417
4417
ครับ ครับ
ฮ้อยช้างนะครับเนาะ
ครับ
ฝากไว้ มักราคาประหยัดต้องมา
แพงตายเบิดแล้วโลกอันนี้เลย ต้องช้างนี่แหละ
ต้องมาหาขุนช้างครับพี่น้อง มักงัวราคาประหยัด เอา ขอบคุณครับฮ้อย ครับผม ครับผม นี่บ่ แม่ออกสีเม็ดข้าวเปลือก แม่ลูก ลูกตัวผู้ เท่าใดล่ะโคมนี่
27,500 ครับ
ฮะ
27,500 ครับ
27,500 พี่น้อง แม่ลูก ลูกตัวผู้ ราคาเกษตรกรตัวนี้ เออ แม่ก็สูงอยู่ประมาณ 130 บวกอยู่พี่น้อง เป็นลูกที่ใดเพิ่นเนาะ คิดว่า ประมาณลูกที่สองเนาะ แม่ท้องว่างบ่ครับนี่
ครับ
ลูกยังน้อยอยู่ 27,500 พี่น้อง แล้วก็ตัวใดอีกครับของเขา แม่ลี่เนาะ แม่ลี่ตัวนี้เป็นยังไงครับ สถานะเพิ่นท้องว่างหรือทับมาแล้ว ท้องว่างเนาะ สูง 140 บวกครับตัวนี้ ถ้ามีลูกอีกสิเป็นลูกที่ใดคิดว่าตัวนี้
มันเขียวหกกับลูกที่สอง ที่สองครับ
บ่สองกับสามเนาะครับเนาะ เอาประมาณนี้ล่ะ เปิดเท่าไหร่ล่ะครับนี่
33,500
33,500 โอ้ สุดยอดครับราคาพี่น้องเอ้ย มีตัวไหนอีกครับของเขา แล้วก็อยู่ข้างหลังผมนี่พี่น้อง สายกล้องมาจากหน่อย แม่สาวเนาะครับเนาะนี่ แม่สาวตัวนี้สูงอยู่ประมาณ 130 กว่าครับพี่น้อง 30 บวก เปิดเท่าไหร่ครับแม่สาว
32
32,000 เอาแม่สาว 32 ก็ยังต่อรองได้ ฝากนะครับเบอร์โทร
065
065
829
829
1710
1710 ฮ้อย
ออดครับ
ฮ้อยออดทางเซกา มีรถส่งน้อยเนาะ
ครับผม
มักตัวใดก็มาจัดไปครับพี่น้อง เพิ่นได้แม่ลูกแล้วก็แม่ลี่มาฝากพี่ฝากน้อง ราคาประหยัดอยู่ครับ ของเจ้านี่ก็ได้ ได้แม่ลูกสาวกว่า หรือว่ามักแม่ลี่แม่แยกลูกเนาะนี่เนาะ ก็มาเว้ามาคุยกับน้องเพิ่น เอาขอบคุณครับฮ้อย มักตัวใดก็มาจัดไปครับผม เท่าไหร่แล้วครับเพิ่นฮ้องไว้นี่
นี่ 40,000 ครับ
40,000
นี่ 38,500
ตัวนี้เป็นยังไงครับแม่ ท้องว่างหรือทับมาแล้ว
ทับมาแล้วครับ
ทับมาแล้ว ใส่พ่อหยังเนาะ
เป็นพ่ออย่างบ่ได้
สมโตบ่ ถ้าบ่ฮู้จักก็ตีกันสมโตครับง่ายๆ เปิดเท่าไหร่ครับนี่
40,000
40,000 ต่อรองได้ ถ้ามีลูกคิดว่าน่าจะเป็นลูกที่สอง แม่นบ่ สูงกับประมาณ 140 บวกอยู่ครับพี่น้อง แม่สูงใหญ่แล้วก็ท้องแล้ว จักเดือนครับท้อง เพราะว่ายังบ่ตรวจเนาะ ซื้อต่อมือเพิ่นมา แต่ว่าเจ้าของเก่าเพิ่นว่าทับมาแล้วเนาะ อ่ะ 40 ตัวนี้เป็นจังไดครับ ทับมาแล้วหรือจังไดตัวนี้
ตัวนี้ก็ตีท้องว่างจ้ะ
ตีท้องว่างเนาะครับเนาะ ง่ายๆ สูงก็ประมาณ 140 อยู่ครับ ตัวนี้ก็ได้ บวกลบเด้อพี่น้อง เปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
38
38,500 ต่อรองได้ทั้งคู่ อ่ะ ฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม มีบ่
098
098
895
895
1431
1431 อ่ะ ห้อยหยังครับนี่
จินตลาค่ะ
ห้อยจินตลา ทางใดครับบ้านเฮา
ท่าอุเทนค่ะ
ท่าอุเทนทางนครพนมเนาะครับเนาะ อ่ะ ได้มาหลายอยู่แต่ว่าขายไปแล้วมื้อนี้ เหลืออยู่สองตัวนี่ล่ะให้พี่ให้น้อง โอ้ ตัวนี้ก็แม่นบ่นี่ ตัวนี้สถานะเพิ่นเป็นจังไดครับแม่นี่
ตีท้องว่างคือเก่าจ้ะ
ท้องว่างเนาะ น่าจะเป็นแม่สาวแม่นบ่ แม่สาว สูงก็ประมาณ 137 38 ล่ะพี่น้อง เครื่องดำ มีมายุ้มมาย่วยออกว่าแม่นสมมาแล้วก็บ่จักพี่น้องตัวนี้ ถ้าพี่น้องเอาไปมันท้องก็ถือว่าหมานไปเนาะครับเนาะ ถ้ามันบ่ท้องก็สมเอา ง่ายๆ เปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
35
35 งัวตัวบักใหญ่ครับพี่น้อง 35 ต่อรองได้บ่ครับนี่ อ่ะ ยังต่อได้ทุกตัวเนาะครับเนาะ เอา ขอบคุณครับห้อย มักตัวใดก็มาจัดไปเด้อครับเด้อพี่น้อง ราคาพอฟังพอเลี้ยงครับ โดยเฉพาะตัวนี้ล่ะ 35 ยังต่อได้อยู่พี่น้อง แม่สาวอีกต่างหาก 33 หม่องเอาก็ยังได้เนาะครับเนาะ เอาเพิ่นเยี่ยมๆ มาให้แล้วพี่น้อง <laughs> ครับผม ของไผเนาะครับเนาะ แม่บดๆ นี่ ท้องบ่ครับนี่ เรื่องใด
ยังครับ ยัง
ยังบ่ท้องบ่ ท้องว่าง แม่แยกลูก
ลูกสองตัว
ลูกสองตัว ถ้ามีอีกสิเป็นลูกที่สาม
ครับ
สูงก็ประมาณ 140 เปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
37
37 เนาะ แม่แยกลูก เอา ผู้ใดมักแม่บดๆ ครับ
แม่มันจ่อยแล้วมาเลี้ยง เพิ่งออกมา ใส่ยาไว้
37 ต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ต่อรองได้นิดหน่อยครับ
ได้จักหน่อย งัวตัวบักใหญ่พี่น้อง เพิ่นเปิดไว้ 37 ก็ยังต่อรองได้อยู่ แล้วก็มีตัวใดอีกครับของเฮา มีอีกบ่ หูใหญ่ เป็นเนื้อหรือเป็นคุ้มฝูงเนาะครับตัวนี้เนาะ
มันเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูง
ก็พอได้อยู่เนาะครับเนาะ เท่าไหร่ครับตัวนี้
45 ครับ
45 ต่อรองได้
ต่อรองได้
สูงก็ประมาณเกือบๆ 130 อยู่ 140 อยู่พี่น้องตัวนี้
30 กว่าอยู่
137 38 ประมาณนี้แหละ อ่ะ ฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม
096
096
421
421
4152
4152
ห้อยโจ้ครับ
ห้อยโจ้เนาะครับเนาะ ได้มาสองตัวมื้อนี้ เอา ขอบคุณครับผม
ครับผม
ครับ ตัวใดนะห้อยสาวน้อย
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้อยากได้ 23 ครับ
23 เนาะ
ครับผม
เออ
กล้วยมันผิวดีครับ
ผู้ใดงบบ่หลาย อยากได้ควายไปกินหญ้าครับ เครื่องตัดหญ้าให้ปุ๋ยได้ 23 ต่อได้บ่ครับนี่
ต่อได้ครับ
ยังต่อได้อีกเนาะ
ครับ ต่อได้อยู่ เล็กๆ น้อยๆ ครับ
น้อยๆ ฝากเบอร์โทรนะครับผม
ครับ เบอร์โทรครับ
ครับผม
093
093
650
650
7578
7578 เอา ห้อยหยังครับ
ห้อยสวนศรีวิไลครับผม
ห้อยสวนทางศรีวิไลทางบึงกาฬ
ครับผม
ได้แม่สาวน้อยราคาประหยัด ราคาเกษตรกรมาฝากพี่ฝากน้องครับ 23 ต่อรองได้จักหน่อยเด้อพี่น้อง
ครับ จับได้ต้องได้ ครับ ธนาคารเดินดินกินหญ้าครับผม
ครับผม เอา สุดยอดครับ ฝากไว้เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับห้อย มักงัวราคา มักควายราคาประหยัดมาจัดไปครับเจ้านี่ เอา สุดยอดครับ เอา แม่ลูก ลูกแม่ โอ้ เขาคือสุดยอดแท้ละ
อันนี้ลูกเบิ้มครับ
นี่บ่
ครับผม แม่นครับผม พ่อพันธุ์เบิ้ม นี่ใบมี
เป็นใบของลูกเพิ่นบ่นี่
แม่นครับผม
ใบเกิดเนาะ ใบเกิดของลูกเพิ่น
ครับผม
เบิ้มพันล้าน
ครับผม ราคา 65,000 เด้อครับ
65,000 แม่ลูก ลูกตัว
ลูกตัวเมีย
เมีย ลูกตัวเมียนี่เป็นลูกเบิ้มพันล้าน
ครับผม
ได้จักเดือนครับนี่
เดือนเดียวครับผม
เดือนเดียว เอาเบิ้มพันล้านน้อยครับ สาวน้อย เดือนหนึ่ง
ก็ได้เดือนหนึ่ง
เป็นลูกที่ใดครับ
ประมาณลูกที่สี่ครับผม
ประมาณลูกที่สี่เนาะ แม่เพิ่นสูงเท่าใดครับนี่
น่าจะ 135 ครับผม
น่าจะประมาณ 135 เนาะครับเนาะ
ครับผม
บวกลบ
ครับผม
เปิดเท่าไหร่ก่อนครับนี่
65,000 บาท
65,000 เอาให้เบิ่งท้าย
ครับผม
แม่เพิ่นกันนะ
ครับผม
โอ้ หางจับหางพวงดี หางยาวดี แม่เพิ่นนี่ แม่ลูก ลูกตัวเมีย แล้วก็ได้ลูกเบิ้มพันล้าน เอาฝากนะครับ เบอร์โทร
089
089
009
009
4414
4414 ห้อยหยังเหรอ
ห้อยตีครับผม
ห้อยตีทั้ง
เซกาครับผม
เซกานครนะครับเนาะ
ครับผม
ได้แม่ลูก ลูกเบิ้มมาฝากพี่ฝากน้อง เอา ขอบคุณครับผม
ครับผม
มีรถส่งน้อยเนาะ
มีครับผม
ใกล้ๆก็คุยกันเบิ่ง
ครับผม
ถ้ามักนำ เอา ขอบคุณครับผม
ค่ารถ
ครับผม อาจจะมีบวกเนาะครับเนาะ ถ้ามันไกล
ครับผม
ก็ธรรมดาครับ <laughs> น้ำมันมันแพงพี่น้อง เห็นใจกัน เอาเติมให้กันจักหน่อย ถ้ามักนำก็ได้ครับผม โอ้ ขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม ครับผม มานะครับเด้อ ห้อย ครับผม
มาโทรห้อยสวน ได้ออกยูทูบหรือเปล่าเจ้า
<laughs> เราออกเรื่อยอยู่เด้ ราคาเกษตรกรครับผม
โอ้ ข่อยคือบ่ได้มีควายนอน ข่อยมีควายข่อยจะออกเยอะ
เท่าไหร่ละห้อย จูงเชือกอยู่นี่
32,000 ครับผม
32 32,000 ต่อรองได้บ่
ได้ครับ นิดหน่อย
แม่สาวเนาะครับเนาะ ผู้ใดอยากได้แม่สาวราคาประหยัดครับพี่น้อง 32 ต่อรองได้ เนื้อตัวดีครับเต็ม
ตัวดีเต็ม
ท้องอ่างเลิกครับตัวนี้
มีท้องแล้วบ่
ท้ายเต็ม สาวน้อยเนาะครับเนาะ สูงกับประมาณเท่าไหร่ครับห้อย ได้วัดเบิ่งบ่
บ่ได้วัด
น่าจะประมาณ 125 ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ครับผม สาวน้อยครับ เนื้อตัวเต็มๆ เปิดเท่าไหร่ก่อนล่ะครับ
32,000
32,000 ต่อรองได้ ฝากเบอร์โทรนะครับผม
062
062
198
198
3095
3 หยังก่อครับ
3095
3095 เอาห้อยหยังครับ
สุนทรครับ
ห้อยอุทร ห้อยหยังเกาะ
สุนทรครับ
ห้อยสุนทร ทางใดครับบ้านเฮา
กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์ โอ้ มาแต่ไกลตัวนี้
ครับ ไกลเลยครับ
มีรถส่งนะครับเนาะ
มีครับ
ใกล้ๆก็คุยกันเบิ่ง เพิ่นได้แม่สาวมาฝากพี่ฝากน้อง ราคาพอฟังพอเลี้ยงอยู่แล้วครับตัวนี้พี่น้อง แข้งขาดีเนาะครับเนาะ ประกันถกถอนให้ ครับผม เอา ขอบคุณครับห้อย ครับ ฝากไว้ด้วยครับพี่น้อง แม่สาวน้อยราคาประหยัดครับผม ครับห้อย ได้หยังมาครับมื้อนี้ แม่ลูกเนาะ แม่ลูกตัวผู้หรือตัวแม่เนาะลูกเพิ่นนี่ แม่ลูก ลูกตัวผู้ แม่ลูก ลูกตัวผู้ อ่ะ ถอยให้เบิ่งไกลๆ กันนะพี่น้อง เบิ่งควายงามของห้อยต้อม ตอนนี้เป็นจั่งใดครับสถานะเพิ่น
ผสมช้างอุดรครับ
ใส่ช้างอุดรเนาะ มีใบมีหลอด ช้างอุดรครับ พ่อพันธุ์ดังๆ อีกตัวหนึ่งครับ ช้างอุดร สุดยอดพ่อพันธุ์ตัวนี้ก็ได้
ผสมเจ้าของเองเลย
ยังเกาะ
ผสมนะ ไอ้อยู่ฟาร์มเจ้าของเลยนะ กัน
ผสมอยู่ โอ้ ควายเจ้าบ่นี่ ควายคอก ควายฟาร์มของเสี่ยต้อม ควายซิ่งเด้อครับ ตัวนี้พี่น้อง เพราะฉะนั้นประวัติประเวิดอิหยังกะเฮาฮู้จักเบิดเนาะ ประกันคุณภาพให้ 100% ครับตัวนี้ เพิ่นใส่วันที่ 20 กรกฎาคม 65 รอผ่านรอบเนาะ เพิ่งผสมครับพี่น้อง หลอดใบหลอดครบครับ ควายอยู่คอกอยู่ฟาร์มของเสี่ยต้อมเพิ่น เป็นลูกที่ใดครับในท้องถามี ลูกที่สามเนาะ ใส่ช้างอุดรไว้ ลูกที่สาม สูงเท่าไหร่ครับแม่เพิ่น 135 บวก เปิดเท่าไหร่ครับ เปิดฮ้องไว้เท่าไหร่ เท่าไหร่ก็
135,000
130,000 กับ 5,000 ต่อรองได้นะครับเนาะ เอา ผู้ใดมัก แม่ลูก ลูกตัวผู้ หางจับหางพวงดีครับพี่น้อง สุดยอดหาง ท้ายเต็มครับ ท้ายบักใหญ่ ท้องอ่างลึก 135,000 ต่อรองได้ อ่ะ ฝากนะครับ เบอร์โทร
084
084
797
797
4494
4494 เสี่ยต้อม งัวควายซิ่ง ทั้งนาทม นครพนมเนาะ มีรถส่ง
ก็ราคารถจะคุยกันดีครับ
ใกล้ๆ ส่ำใดก็คุยกันเบิ่งเนาะครับเนาะ เรื่องราคาก็ได้ จั่งมาต่อรองมาบอกมาคุยเอา ถ้ามักนำ เอา ขอบคุณครับผม ฝากไว้ครับ
บ่ครับ สองในท้องครับ
เอาเบิ่งชุดใหญ่กันนะพี่น้อง
ครับ
โคมที่สองได้สามตัวนี่
ครับ
ได้ยินเพิ่นคุยกันพี่น้อง
รับประกัน
เป็นลูกที่ไหนก็ครับในท้อง
สองครับในท้อง
ลูกที่สองในท้อง ใส่พ่อหยังครับมา
วันดีครับ รับประกันเลยอันนี้ครับ
เจ้าเงินดี สมหลอดเนาะ มีใบมีหลอด เจ้าเงินดีครับพี่น้อง จาก
ตรวจสอบได้
สมัยฟาร์ม จักเดือนแล้วครับ
4 เดือนกว่าครับ
4 เดือนกว่าเนาะ ผสมวันที่ 7 มีนา 65 ครับ มีใบมีหลอดครบ เอกสารครบ
ครับ รับประกัน
สูงเท่าไหร่ครับแม่เพิ่น
136 ครับ
136 สูงใหญ่นะครับเด้อพี่น้อง ผมเหลียวเบิ่งผมละคิดว่ามันสิ 140 พุ้นละ แต่ว่าเพิ่นว่า 136 เนาะครับเนาะ
ครับ แบบว่าประกันไว้ซื่อ
136 ถ้ามันสิสูงกว่าหั้นกับพี่น้องกับบ้านไป
สูงกว่าหั้น
แม่ลูก ลูกตัว
ครับ
ลูกตัวผู้
ครับ
ลูกเพิ่นนี่ ตัวผู้นี่เป็นพ่อตัวใด ฮู้จักพ่อเพิ่นบ่
กลางทุ่งครับ
พ่อบักกลางทุ่งเนาะ
บอกตรงๆ โลด มันส่งลูกครับ น้ำนมดี
จังว่าผมว่าอยู่ว่าลูกหลอด แต่ว่าส่งลูกงามครับ ขนาดพ่อบ้านๆ ยังส่ำนี่ ใส่พ่อหลอดสิส่ำใดพี่น้องกะจังลุ้นเอาครับ ลุ้นตัวผู้ตัวแม่ ประกันท้องให้เนาะครับเนาะ
ครับ ประกันทุกอย่างเลยครับ ตัวตัดประกันฮอดตรวจเลือดครับ
ครับผม เปิดเท่าไหร่ครับ
130,000 ครับ
130,000
ครับ
130,000 ต่อรองได้ เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม
บอกเบอร์โทร
062 167 3171 เอาห้อยหยังเหรอ ห้อยต้อย ทางใดครับบ้านเฮา
ดงคำโพครับ วาริช
ดงคำโพ วาริชภูมิ มีรถส่งน้อยเนาะ
ครับผม
ใกล้ๆ ส่ำใดก็คุยกันเบิ่ง ประกันท้องเรียบร้อยครับ เพิ่นเปิดไว้ 130,000 สายพัฒนามาจัดไปครับพี่น้อง สูงใหญ่ปานนี้
ใบหูครับ ใบหูแม่มันสายใด ใบหูฟ้อนลำครับ
ใบหูฟ้อนลำ
ครับ
คือเพชรอุดรบ่
ครับ
นี่พี่น้อง
ครับ เบิ่งโลดใบหู สัตว์บ่
หน้าตา
ครับ
หน้า
แก้มอ่องได้ครับ
เอิก เล็บแข้งขา เอามาก็มาเว้ามาคุยกันเบิ่งเนาะครับเนาะ อยากได้เท่าใดต่อรองกันเบิ่ง ขอบคุณครับห้อย ฝากไว้ครับผม มีของแปลกตัวละพี่น้อง ควายแคระ ควายแคระ เปิดเท่าไหร่ล่ะครับนี่
65 ครับ
65 นี่ 65,000 เนาะ เอาผู้ใดมักของแปลก สะสมของแปลกมาจัดครับ 65 สาวน้อยครับ มื้อนี้ตลาดดอนทอยเฮามีทุกอย่างครับพี่น้อง สายงาม สายพัฒนา สายแปลกๆ ความสูงเพิ่นนี่สิเท่าใดเนาะครับนี่
94 ครับ
ฮะ
94
94 เซน
ครับ
วัดเรียบร้อยเนาะ
ครับ
เอาฝากเบอร์โทรไปนะห้อย
099
099
169
169
7061
7061 ห้อยหยังครับ
ห้อยเปลืองครับ
ห้อยเปลือง ทางใดครับบ้านเฮา
โพนสวรรค์ครับ
โพนสวรรค์นี่ทางนครพนมบ่เหรอ
ครับ
ฝากไว้ครับ เพิ่นได้ของแปลกๆ มาฝากพี่ฝากน้องครับ เอาฝากเด้อ ผู้ใดมักของแปลกครับ มาจัดไป 65 เพิ่นเปิดไว้ ต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับ
ฝากกะ มากะมาเว้ามาคุยมาต่อรองกับเพิ่นเบิ่งครับผม สาวน้อยเท่าไหร่เนาะครับนั่นนี่
36 ค่ะ
36
9 เดือน สูง 123
สูง 123 อายุ 9 เดือนพี่น้อง ควายราคาบ่ทันถึงปีครับพี่น้อง ก็ยังสิสูงสิใหญ่ได้อีกอยู่ ส่วนสิฮอดพร้อมผสม หลายเติบอยู่ล่ะพี่น้อง สิสูงอีกนี่ เป็นพ่อตัวใดมาบุครับนี่ เนื้อตัวดีงาม เป็นแต่สูงอยู่ครับงัวตัวนี้ ควายตัวนี้ เปิดเท่าไหร่ก่อนล่ะครับ
33
33 ต่อรองได้นะครับเนาะ
ค่ะ
สาวน้อย 33 ต่อรองได้ มีเบอร์โทรบ่ห้อย
มีค่ะ
ฝากนะครับเบอร์โทร
064
064
107 4655 ค่ะ
107 อิหยังก็ครับ
0641074655
ห้อยหยังเฮ้อ ชื่อเฮา
ฝนค่ะ
ห้อยฝน ทางใดครับ บ้านเฮา
บ้านโคกค่ะ
ฮะ
บ้านโคกเลาะ
บ้านโคกเลาะนี่อำเภอใดครับ
อำเภอเมืองค่ะ สกลนคร
สกลนครนะครับเนาะ อ่ะ เพิ่นได้แม่สาวงามๆครับพี่น้อง มาฝากพี่ฝากน้อง ราคาก็พอฟังพอเลี้ยงอยู่ดอกพี่น้อง อ่ะ มากับมาเว้ามาคุยกับเพิ่นเบิ่งเด้อพี่น้อง ฝากไว้ครับผม เท่าใดล่ะห้อย คือค้ำแอว <laughs> เป็นตาเมื่อยแท้ <laughs> เท่าใดล่ะครับ พ่อคุ้มฝูงเขานี่ 38 ของเจ้าอยู่บ่นี่หรือของผู้ใด โอ้ ครับผม 38,000 เนาะ ต่อรองได้บ่ครับนี่ มองเอานะครับเนาะ 38 อ่ะ พ่อคุ้มฝูง 38 ผู้คุ้มฝูงครับ รอๆ หัวบักใหญ่ สูงก็ประมาณ 137 มั้งครับนี่ ประมาณนี้ล่ะ ครับผม แล้วก็ของเจ้าบ่ห้อยตัวนี้ แม่สาว
แม่สาว
อายุเพิ่นได้หลายปานใดแล้วครับนี่ตัวนี้
2 ปีนี่นะ
กะสิใกล้พร้อมผสมแล้วล่ะเนาะ
ใกล้พร้อมผสมแล้ว
ครับ สูงกว่าประมาณ 127 28 ได้บ่ห้อยตัวนี้
สิประมาณนี้ล่ะ
เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
อันนี้ 37,500
37,500 เอา ผู้ใดมักแม่สาวครับ
แม่สาว
ก็ยังสิสูงได้อีกอยู่ดอกครับพี่น้อง ส่วนสิพร้อมผสมนี่ เอาฝากเบอร์โทรไปนะครับผม
ครับ 086
086
240
240
4753
4753 ห้อยหยังเหรอ
ก้อง
ห้อยก้องนะครับเนาะ เอา มักแม่สาวก็โทรมาหาห้อยก้องเบิ่งนะครับเด้อพี่น้อง ย่างดีเนาะครับเนาะ ไม่มีถกมีถอนครับ ประกันตำหนิให้ อ่ะ ทั้งนี้เป็นจั่งใดครับแม่นี่
แม่นี่เปิดไว้ 58,000 ครับ
58,000 สถานะเพิ่นเป็นจั่งใดครับ ท้องว่างเนาะ
เพราะว่าขายลูกมันสักได้บ่ได้พอเดือนครับนี่
เป็นแม่แยกลูก
แม่แยกลูกครับ ท้องว่างครับเดี๋ยวนี้ครับ
ตอนนี้ท้องว่าง สูงเท่าใดก็ครับนี่
สูงประมาณ 105 135 บวก
135 บวก ถ้ามีลูกอีกสิเป็นลูกที่ใดครับ
ลูกที่สามครับ
ลูกที่สามเนาะ เปิดไว้เท่าใดครับนี่
เปิดไว้ 58,000 ครับ
58,000 ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
อ่ะ ฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม
093
093
390
390
6482
6482 ห้อยหยังครับ
ห้อยสักครับ
ห้อยสักทาง
ศรีสงครามครับ
ศรีสงคราม นครพนม
ครับผม
เพิ่นได้แม่แยกลูกมาฝากพี่ฝากน้อง ใหญ่เลิกเด้อครับเด้อ ควายตัวนี้ แม่แยกลูก เพราะฉะนั้นพี่น้องก็มั่นใจได้ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะครับเนาะ ว่ามีลูกแน่นอน บ่เป็นหมันครับผม เอามักใหญ่ๆ มาจัดไปครับ เอา ขอบคุณครับห้อย
ครับผม
ย่างดีครับ ย่างดี
หางลากกินเลยครับ หางน่ะ
หางจับหางพวงดีเนาะ หางยาว ครับผม ฝากไว้ครับ อ่ะ ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ ทางตลาดดอนทอยเฮา ควายหลายครับ มาตรฐานตลาดนี่ อ่ะ ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม